มีน้องปานน้องปานคนเดียว
ค่ะ
เพราะ
เป็นคลื่นลูกใหม่ของสุนทราภรณ์ค่ะ
ไม่แต่ถ้าสมมุติไม่เป็นคลื่นลูกใหม่ที่บ้านหนูฟังมาก่อนตั้งแต่เด็กแล้ว
คุณป้าร้องอยู่ที่วงสุนทราภรณ์ค่ะ
อ๋อเป็นหลานของนักร้องวงสุนทราภรณ์
ใช่ค่ะคุณป้าร้องอยู่ในวงมา30 ปี
อ่า
ค่ะส่วนปานก็ร้องตั้งแต่พศ2514ก็10 ปีแล้วค่ะ
เลยตัวปาน10 ปีแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ บอกได้ไหมบอกได้ไหม
ข้ามไปได้ไหม
ไม่40 กว่าถือว่าหน้าตายัง
เดี๋ยวจะเสียปกครอง
ถึงกับไม่ถึงเลยอ่ะ แล้วตรงไหนยากในแง่สมมติเราผูกพันกับเพลงเนี้ยในฝั่งคุณส่วนไหนของละครเรื่องนี้ที่ยาก
ส่วนเพลงก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าการแสดงอะค่ะก็คราวที่แล้วเป็นแค่ตัวประกอบก็ยังไม่ยากเท่าไหร่
อ่า
แต่พอมามีบทพูดแล้วก็ มันก็ไม่ได้เป็นตัวเองด้วยอะค่ะมันเป็นคนเรียบร้อยซึ่งมันไม่ใช่อะค่ะ
จริงเหรอ
จริงๆเป็นคนสนุกสนานค่ะเวลาร้องเพลงก็จะร้องเพลงแต่เพลงสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันก็ต้องทำการบ้านเยอะอะค่ะต้องไปถามทางผู้กำกับอะค่ะผู้ที่มีประสบการณ์นะคะ
ของเราลำบากเรื่องการแสดง
ใช่ค่ะ
ฝั่งปาล์มคู่กับนิตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เป็นคู่เพื่อน
ค่ะ
มีอะไรโดดเด่นไหมคู่นี้ยังไงหรือเป็นอ้วนผอม01
เป็น คือในกลุ่มเนี่ยผมเป็นตัวกวนของฝั่งผู้ชายครับนิตาก็เป็นฝั่ง
นิตาเป็นสาวสวยที่สุดในกลุ่มผู้หญิง
เอาแต่พอดีพอดีก็พอแล้ว
ก็นานๆครั้งค่ะ
โอเคโอเคได้ได้
อ่ะแล้วไงต่อ
เนี่ยฮะก็คือผมฮาฝั่งผมเขาก็ฮาฝั่งเขาก็เป็น
เป็นตัวสร้างสีสันของกลุ่มตัวเอง
ใช่ครับทำให้เพื่อนเกิดความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็สนุกสนานในเวลาเดียวกัน
แล้วเราต้องร้องเพลงด้วยไหม
ร้องค่ะ
ร้องฮะ
ต้องฝึกซ้อมอะไรเป็นพิเศษไหมข้างหน้าเขานักร้องทั้งนั้นเลย
พิเศษมากครับ
คนอื่นจะจับคู่ง่ายเพราะว่าเท่าๆกันคู่นี้ลำบาก
อ่ะ
เขาต้องจับคู่กัน
ไม่เมื่อกี้ผมดูแล้วรองเท้านิตาแบบว่าเสริมนี่แบบเกี้ยอ่ะ
พี่ดูคือ
มันนึกว่า
มันจะมีท่าแบบที่เราต้องเอามือประกบกันข้างบนแล้วแบบ
อะไร
ครับ
พอเขายกสูงปุ๊บหนูแบบ
นิตาจะแตะข้อศอกผมเสมอ
ใช้แต่ศอก
แตะข้อศอกผมเสมอ
อ่า
เราจะมีแบบทางด้านการเต้นค่ะคู่กันเพราะว่าเราจะมีฉากเต้นที่ยิ่งใหญ่มากอยู่ฉากหนึ่งในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และเราก็เป็น คู่หนึ่งที่จะต้องเต้น
ครับ
คือมันเป็นลีลาศด้วยค่ะมันมีความยาก
บอลลูนอะไรเงี้ย
แทงโก้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งผมเนี่ยมีทักษะการเต้นเท่ากับติดลบนะฮะ
แค่ติดลบเลย
ตอนนี้ก็คือเท่ากับ1แล้ว หัก1
แน่ใจเหรอป้า โอ้ให้คะแนนตัวเองตั้งหนึ่งเนี่ย
หนึ่งยังไม่ให้ ใจร้ายมาก
ส่วนยากคือส่วนนี้
ผมนี่ยากทุกส่วนเลยครับ เพราะว่า
มาทำไม
ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันเลยครับ แต่เมื่อได้เล่นแล้วก็รับผิดชอบให้ดีที่สุดครับ
คู่นู้นเหรอครับ
จะบอกว่า
ประทับใจตรงไหนครับ
ก่อนหน้านี้คือก่อนที่จะเข้ามาเล่นนะครับพี่อั๋นวัชระได้ บอกว่าเออเนี่ยมีละครนะสนใจเล่นไหมแต่พี่อั๋นห่วงเรื่องร้องเพลง อยากจะบอกพี่อั๋นตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ต้องห่วงเรื่องร้องเพลงครับห่วงเรื่องเต้นดีกว่าครับ
ทำไมครับ
ปัญหาคือการเต้นเนี่ยแหละครับเพราะว่าหนึ่งคือเราต้องร้องด้วยเต้นด้วยแล้วคือ ทุกคำพูดไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่อยู่ในบทคำพูดที่อยู่ในเนื้อเพลงรวมทั้งการออกท่าทางทุกอย่างมีความหมายหมดนะครับมันถึงเป็นละครเวทีที่เรียกว่า The Musical มันยากตรงที่มันมีศาสตร์ทั้ง 3 อย่างเนี้ยมารวมกันอยู่ แล้วมันต้องถูกถ่ายทอดออกไปในเวลาเดียวกัน นะครับ
ทำได้ไหม
จะพยายามครับ
นี่ ทำได้ใจเขาสู้ พวกนี้ใจสู้
ฝั่ง AF บ้างน้องต้อนเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นนักร้องแบบรุ่นใหม่
ครับ
รู้สึกยังไงกับการได้ร้องเพลงของสุนทราภรณ์
ผมว่า
ก่อนงานนี้เคยฟังมาก่อนไหม
คือคุณพ่อเป็นฟังเพลงลูกกรุง
ครับ
เราก็ยังพอได้ซึมซับแนวนี้มาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกร้องฝึกฟังเพลงลูกกรุงพ่อเปิดกรอกหูตลอดตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนแบบซึมมาในตัวเราเองจนถึงเราพอมาเรามาร้องมันก็เลยแบบเฮ้ยมันก็พอได้นะแล้วก็มาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีพี่ๆผู้ใหญ่มาช่วยดูตลอดว่าแบบเฮ้ยเราร้องเราต้องเอื้อนแบบนี้นะเราต้องแบบนี้นะอย่างนี้แต่อย่าไปร้องแบบ
อ่าฮะ อืม
ผิดจากต้นฉบับมากนะอะไรเงี้ยเพราะว่า ผู้ใหญ่เขาก็ดูเยอะไม่อยากให้มันเสียเพลงของสุนทราภรณ์ด้วยนะครับเราก็เลยต้องมาทำการบ้านว่าโอเคจุดนี้เราจะเป็นแบบเรานะจุดนี้เราก็ยังคงเอาไว้อะไรเงี้ยเรื่องของเพลงก็เลยต้องช่วยๆกันช่วยๆกันหมดเลยครับเพราะว่าอย่างพี่ซีอะไรเงี้ยเวลามี จุดไหนที่แบบเฮ้ยค่อยมาคุยกันเฮ้ย
คือมันเป็นทำงานเป็นทีมตลอดเวลา
ใช่ครับก็คือเราไม่ได้อยู่กับตัวเองร้องกับตัวเองอะไรเงี้ยคือเราคุยกันหมดเรื่องลายภาษาเรื่องอะไรก็ต้องมาคุยกันว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าอะไรจนมันลงตัวที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ครับเมื่อกี้เห็นตอนร้องก็ คุณให้ซีร้องทำนองหลักแล้วคุณประสานให้ใช่ไหมตอนบางช่วงหนึ่งอ่ะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
ครับ
เกิดขึ้นเองหรือว่าเกิดจากการกำกับของคุณฟอร์ดกับคุณหมูหรือยังไง
จริงๆ น่าจะเริ่มต้นจริงๆลายตอนแรกเนี่ยไม่มีลายประสาน
ไม่มีเลยคือต่าง
แต่ด้วย
จริงเหรอ
คนต่างร้องครับ
ความสามารถของต้อนเองอะไรเงี้ยแล้วก็น้องฝ้ายแล้วก็น้องซันนี่ด้วย เหมือนเขาร้องมันเป็นจังหวะที่คือด้วยความที่มันเป็นโชว์มันเป็น musical อะไรเงี้ยมันควรจะมีลายประสานด้วย ซึ่งมันทำให้ฟังแล้วมันดูเพราะมากยิ่งขึ้น แล้วความสามารถเขาทำได้อยู่แล้วฉะนั้นผมก็ทำหน้าที่ของผมในการร้องเมโลดี้เดิมให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ จะว่าไปแล้วจะเป็นหลัก ก็เป็นหลักที่ค่อนข้างที่จะแบบแกว่งๆนิดๆอะไรเงี้ย
ไม่ผมรู้แล้ว ฟังดูมันดูดีไงผมร้องเป็นหลักเพราะว่าผมประสานไม่ได้
กำลังจะพูดอย่างนั้นเลย แล้วก็ทุกครั้ง
จริงๆพี่ซีได้นะครับผมว่า
เนี่ยก็ต้องมาคอยถามต้อนถามซานิถามฝ้ายว่า คืออย่างพวกน้องๆเนี่ย เหมือนเกิดมาแล้วมี auto-tune อยู่ในหัวตัวเองแล้วครับคือร้องมาเป๊ะเลยแต่ผมเนี่ยไม่ได้คือผมต้องฟังแล้วฟังอีกร้องแล้วร้องอีกร้องแล้วร้องอีกบางทีก็
เออเก่งนะ
ไม่จริงค่ะ
ทำไมครับ
ไม่จริงเพราะว่าที่จริงแล้วพี่ซีเนี่ยร้องเพลงดีมาก
ใช่
คือไม่แบบ คือที่เขา
หมาดีใจอ่ะคือ
คืออย่างแรกที่พี่ซีไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคือเขาร้องเพลงดีแล้วก็หูดี
อ่า
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเป็นคนที่ เขาร้องได้แต่แค่เขาไม่มั่นใจเฉยๆไม่มั่นใจว่าตัวเองทำได้
อ่า
ใช่
ที่จริงเขาทำได้อย่างเข้าห้องอัดค่ะเขารู้ว่าต้องร้องแบบไหนแต่เขาไม่กล้าร้อง
จริงเหรอ
เกรง
ไม่คือ
คือมันคือจะเพลงหนึ่งในดวงใจเนี่ยจะมีอีกฉบับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันแบบบลูหน่อย
เวอร์ชันหนึ่ง
เป็นแบบสไตล์แบบสมัยใหม่หน่อยค่ะ
อ่าฮะ อ่า
เขาก็เข้าห้องอัดไปแล้วเขารู้
คนแรกนะคนแรก
ทั้งรู้ว่าใช่ว่าเขาต้องร้องแบบไหนแต่เขาไม่กล้าที่จะเอ่ยปากร้องเขากลัวผิดไปหมด แต่ที่จริงอ่ะการร้องเพลงอ่ะไม่ผิดคือมันใส่ตามอารมณ์พอเขา
อ่า
ได้หมดเสียงลงเสียงหลบอะไรอย่างนี้ได้หมด
แบบอารมณ์มาเขาก็แบบเขาได้หมดทุกอย่างแต่เขาชอบพูดว่าทำไม่ได้
อ่า
ไม่แต่ไม่ได้กระแดะนะจริงๆ คือผมจะพูดยังไงดีคือบาง
เห็นไหมนี่มันรู้สึกตัว มันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
คือมันบางทีอย่างที่น้องบอกว่ามันไม่กล้าทำเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงคือผมไม่รู้คืออย่างของน้องๆเนี่ยเหมือนเขา feel เขาไปเลยอย่างผมเนี่ยผมร้องเพลงมาเยอะจริงแต่ผมร้องด้วยการที่มี vocal guide มาตลอดคือมีคนไกด์ให้แล้วร้องตามเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องคิดเองฮะมันไม่ต้องคิดเองคือผมก็แค่ฟังและจำแล้วร้องตามแต่เหมือนพออย่างเป็น
มีคนร้องนำให้แล้วร้อง
blue version เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้อง เหมือน improvise ขึ้นมาครับต้อนร้องอย่างเงี้ยครับคือแบบพี่คือเวลา
นี่ทำให้ดูเลยดิ
อย่าง
เอาท่อนที่ร้องด้วยกันเอาท่อนที่
ถ้าสมมติอย่างที่เราซ้อม
ทำให้ดูเลย เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ยอมร้องอีกแล้ว
ได้คือถ้าเกิดปกติจะร้องว่าพี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นบลูก็ให้ต้อนร้อง
เดี๋ยวไม่กล้า เอา
โอเคก็จะเป็นแบบพี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจ คือมันจะเป็นบลูมันจะเป็น
โยน
บลูขึ้นมามันจะโยน
ก็ดีแล้วมันไม่ดี
ไม่แต่ตอนนั้นคือร้องไม่ได้ผมคือไม่รู้ว่าร้องไงครับ คืออย่างนี้มันรู้แล้วครับ
เราให้ต้นร้องแนะนำก่อนนะร้องไกด์
โอ้ตอนแรกผมร้องคนแรกแล้วผมแข็งมากเลยแล้วทีนี้พอต้อนมาปุ๊บผมยืนอยู่กับต้อนด้วยครับยืนฟังแล้วก็เหมือนพอคราวผมร้องผมบอกเฮ้ยต้อนอย่าเพิ่งไปไหนอยู่กับพี่ก่อน ก็ ยืนพี่ไว้
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
เสร็จแล้วก็
นี่มันรสนิยมส่วนตัวแล้ว
ต้อนก็ เหมือนคิดให้แล้วผมก็ร้องตาม
อ๋อไม่มั่นใจเนี่ยแหละคำนี้พูดถูกแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่เขาก็เหมือนแบบไปทำอารมณ์เลยแป๊บนึงนะ
มันก็ไปได้เอง
จนสุดท้ายแล้วอ่า
เขาก็เลยกลายเป็นว่าร้องพี่นี้มีน้อง
อ่า
ต้องลองฟังอีกเวอร์ชันหนึ่งไม่พี่
ไม่ของต้อน
มีพี่ดีก็ทำ
ก็ร้องพี่ก็ร้อง
อ๋อใช่ใช่
ไอ้นี่ขึ้นมอไซค์
ผม ไม่ ผมก็เลยแบบว่าลองดีไซน์แบบแอว อยู่ในอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันดูให้มันเหมือน
ซึ่งอันนี้จะอยู่ในละครใช่ไหม
ไม่ อันนี้เฉพาะโปรโมทเท่านั้นอย่าไปจำนะฮะจริงๆเราไม่ได้มีเปลี่ยนจาก original เลยทุกอย่างเป็นแบบ original เลย
เป็นการเปลี่ยนแปลงเพลงให้ออกมาอีกแนวนึง
อันนี้โปรโมท
เพื่อโปรโมท
ว่าคนยุคใหม่สามารถรับเนื้อเพลงทำนองเพลงแบบเก่าแต่วิธีการร้องแบบใหม่แบบพวกนี้ได้หรือไม่ ซึ่งเป็นอีกแนวหนึ่งของบทเพลงนะครับแต่เวลาที่เขาซ้อมกันใน ที่ซ้อมต่างๆที่เราไปซ้อมจากการซ้อมกันเนี่ยเขาร้องเองแล้วเขาออกมาเหมือนประสานเสียงกันเองโดยอัตโนมัติผู้กำกับไม่ต้องสั่งเลย เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากแม็กกี้ งง แม็กกี้ประสานเลย
แม็กกี้ไม่ได้ตั้งใจด้วย แม็กกี้ร้องประสานตลอดเวลา
หนูร้องถูกไหมครับ
แม็กกี้เข้าใจ เราจะขึ้นตัวหนังสือท่านผู้ชมว่าแม็กกี้ร้องเพี้ยนตลอดทั้ง ใช่ไหมแม็กกี้หมายถึงอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่จริงหรอกค่ะ ลองชมรอบสดดีกว่าเนาะ
นี่
ฝากด้วยนะคะ
ขายของอย่างเดียวแม็กกี้เนี่ยจะเอามาถือว่าเขาเป็นเด็กสุดในกลุ่มนี้งั้นเขาจะตามพี่ไม่ค่อยทันพี่ร้องไปถึงนู่นแล้วแม็กกี้มาครับ เหมือนซีนน่ะจะร้องดีไหมหรือไม่ร้องดีไม่ร้องดีกว่า
ถ้าไม่ร้องไม่ผิด
ไม่ร้องไม่ผิด
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบร้องไม่เอา น้องฝ้ายกับซานิรู้สึกถึงความแตกต่างของเพลงสมัยใหม่ที่คุณร้องมาตลอดเวลาจนได้มาร้องสุนทราภรณ์ไหมครับ
ต่างมากมากเป็น
รู้สึกยังไงบ้าง
คนละอย่างเลยเพราะว่าอย่างเพลงปัจจุบันค่ะเป็นการร้องแบบกระชับ คือ ถ้าสังเกตดูเพลงสมัยนี้ก็คือเป็นเพลงวัยรุ่นที่เราจะร้องแค่ ฉันรักเธอ คือเป็นคำสั้นๆแต่สมัยก่อนเพลงสุนทราภรณ์เป็นเพลงเชื่อม แล้วลมยาวมาก ต้องทึ่งกับคนสมัยก่อน
ทักษะมัน
ใช่
ต้องเก่งกว่าเดิม
เข้าห้องอัดหนูก็นึกภาพถึงนักร้องยุคก่อนๆเลยว่าอัดยาวที่ถ้าผิดก็คืออัด ไม่ได้มีเทปเหมือนเราสมัยนี้ซึ่งลมยาวมากเวลาเราร้องจริงๆเนี่ยอย่างที่เราเคยร้องคือเราร้องกระชับเราหายใจนิดเดียวแล้วเราร้องได้แต่นี้ไม่ได้แล้วต้องกักลมยาวมากมีแบบมองหน้ากันแล้วแบบจะหมดแล้ว
จริงเหรอ หมดลมด้วยเหรอ
ลมจริงๆค่ะหมดบ่อย
เป็นยังไงแบบใช้จนมัน
ใช่ค่ะจนแบบเราสุดเราแล้วอ่ะสุดแบบไปไม่ได้
ยกตัวอย่างท่อนไหนท่อนไหน
หากอาทิตย์ลับโลก
นี่ยังอยู่ในโรงเรียน
ที่จริงคำว่าสลดเนี่ยเราสามารถที่จะต้องเอื้อนไปได้อีกเพราะว่าของเขามา original คือเขาโศกสลด
แต่เราหมดแล้ว
เราโศ สลด
ไม่ใช่หลุดแน่
สลดสิสลด
ไปแล้ว
หลดแล้วอะค่ะ
จริง
เพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกก็คือมันเป็นอะไรที่ยากคือเราต้องฝึกการหายใจพื้นฐานการเรียนการร้องเพลงแทบจะใหม่ทั้งหมดเลยด้วย
ใช่
ๆอ
ซ้ำไป
เรื่องภาษาด้วยอะค่ะ
ื ม ค่ะ
ด้วยความที่ภาษาแบบว่าเป็นภาษาสมัยเก่าภาษาสุนทราภรณ์จะสละสลวยมากซึ่งต่างจาก
สลับ
คำในเพลงสมัยนี้ที่ค่อนข้างแบบว่า บางทีมันเขาเรียกว่าอะไรขาดความรู้สึกขาดอารมณ์
อืม
คือเหมือนพูดตรงๆไปแต่อันนี้คือเขาจะมีความแบบ ละเอียดอ่อนมันมีเรื่องของความรู้สึกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกรักก็จะเป็นแบบบอกรักแบบหวานๆจะไม่แบบว่าใช่จะไม่
เหมือนอุปมาอุปไมย
ใช่
แบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอกตรงๆเลยว่าฉันรักเธอนะหรืออะไรก็จะเป็นอารมณ์แบบแอบชอบนะ
ใช่
อืม ละเมียดละไมกว่า
ละเมียดละไมกว่า
ยุคสมัยนี้
ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ
นะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะได้เห็นในเร็วๆนี้
ใช่
มีฉากที่ประทับใจของ ขอตัวอย่างแถวหน้าสักฉาก มีไหมที่คุณชอบเพราะอะไรอะไร
จริงๆประทับใจหมดครับแต่ถ้าถามว่าประทับใจที่สุด
อืม
คงจะเป็นแน่นอนฉากสุดท้าย ฉากที่ทุกอย่างคลี่คลายหมด เป็นฉากจบของเรื่อง
ครับ
ที่ทุกอย่าง พระนางรักกันหมดแล้ว แล้วเป็นการบอกว่า คุณคือหนึ่งในดวงใจของผมคือคำนี้ มันยิ่งใหญ่มากกว่า แค่บอกว่าผมรักคุณนะ ในความรู้สึกของผมนะอันนี้
ครับ
ใช่ใช่
ผมคนเดียวนะผมเลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากที่คนสมัยนั้นบอกรักใครแล้วบอกว่าทุกลมหายใจของผม
ครับครับ
คุณจะเป็นหนึ่งในดวงใจของผมเท่านั้น
คือบวกกับเพลงสุนทราภรณ์ด้วย
ใช่บวกกับเพลงนี้ด้วย
ที่คำเนื้อหามันหวานซึ้งมากกินใจมากแล้วเราร้องแล้วมันแบบอินได้ง่ายมาก
ใช่ ใช่
จะเป็นฉากสำคัญที่ท่านผู้ชมควรจะต้องคอยติดตามเลยทีเดียว
สำคัญมาก ต้องติดตาม
ข้างหลังมีไหมจ๊ะข้างหลังรู้สึกถึงฉากไหนเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
แม็กกี้ครับ
ไม่มีอะไรโยนแม็กกี้ ถ้านึกอะไรไม่ออกโยนแม็กกี้
ก็คงเป็นฉากสุดท้ายนะเพราะว่าพวกเราครบกันหมดทุกคนแล้วก็เพลงก็เพราะแล้วก็เป็นเพลงหนึ่งในดวงใจด้วยค่ะ
อยากให้น้องพูดครับ
อินมาก
อินมาก
ค่ะ
น้ำตาไหลเลยเหรอ
น้ำตาไหลเลยค่ะ
ขนาดนั้น ขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นนะครับ สุดท้ายครับพี่เจี๊ยบเหตุใดเราจึงควรไปชมละครเพลงเรื่องนี้ครับ
ครับ สังคมทุกวันนี้มัน เยอะเยอะเรื่องอะนะมีอะไรที่มาทำให้รบกวนจิตใจเราเนี่ยบางทีจิตใจที่เราเคยดีๆอยู่แล้วเนี่ยเราถูกรบกวนมากๆแล้วมันจะเป๋ไปเป๋มา
อืม
มาปรับมาจูนกันด้วยสิ่งที่จรรโลงจิตใจศิลปะสร้างขึ้นมาเพื่อจรรโลงจิตใจให้เราเป็น คนเป็นคน
อืม
ดังนั้นถ้ามีโอกาสอย่าพลาด
เพราะเราเป๋เยอะนะภัยธรรมชาติน้ำท่วม
เยอะเลยเยอะงบประมาณเป๋
ปีนี้ควรต้องจูนใหม่ เออ อ่า ไม่เป็นไรครับ
เพราะฉะนั้น มันพอมีสิ่งใดเนี่ยโผล่ขึ้นมาเป็นศิลปะงานศิลปะที่สร้างขึ้นมาเพื่อจรรโลง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไว้ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงสุนทราภรณ์ซึ่ง เขาอยู่มาจนปัจจุบันนี้ได้เนี่ยเขาต้องมีดีแน่ๆแล้วถ่ายทอดโดยคนที่ผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้วทั้งละครโทรทัศน์ทั้งเวทีประกวดทั้งการคัดสรรต่างๆเนี่ยแสดงว่าถูกกลั่นกรองมาอย่างดีแล้วฉะนั้นคิดว่าการที่เราจะ
อืม
เติมต่อสานต่องานศิลปะให้มาอยู่ในใจของคนเนี่ยจะพลาดชมเชียวหรือ
อืม
ผมคิดว่า นักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนทุ่มเทกับสิ่งตรงนี้แล้วสิ่งที่ตอบรับไม่ใช่แค่รายได้ที่กลับเข้ามา หมายถึงสายตาผู้ชมที่เขามองเราอย่าง ขอบใจมากน้องที่นำศิลปะนี้กลับมาให้เขา ตรงนั้นแหละที่เราอยากได้
อยากฟังความคิดเห็นคนรุ่นเด็กๆใหม่ๆบ้างที่อาจจะเกิดไม่อาจละเกิดไม่ทันสุนทราภรณ์แน่ๆเหตุใดเด็กรุ่นใหม่เหล่านั้นจึงควรไปชมละครเรื่องนี้ครับ
คือสำหรับละครเรื่องนี้เนี่ยด้วยตัวฝ้ายเองเนี่ยก็ยังไม่เคยที่จะฟังเพลงสุนทราภรณ์อย่างจริงๆจังๆเลยแล้วก็พอมาได้ฟังเพลงสุนทราภรณ์แล้วเนี่ยฝ้ายรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่มีคุณค่าเป็นมรดกของเพลงที่ควรจะรักษาไว้แล้วก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ย
อืม
มันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่หลายๆคนคิดบางครั้งวัยรุ่นฟังว่าโอ๊ยละครเวทีสุนทราภรณ์น่าเบื่อมันอาจจะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือเปล่า
อคติ
อคติไว้ก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือด้วยความที่ เราของบทเพลง เนื้อหาที่มีคุณค่าเนี่ยเราสามารถจะมาปรับให้เข้ากับสังคมยุคสมัยใหม่แล้วก็ทำเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจได้ ใช่อย่างเรื่องนี้เนี่ยฝ้ายบอกว่าอยากบอกว่ามันไม่ใช่แค่เพลงเพราะเนื้อเรื่องดีนักแสดงก็เก่งด้วย
โอ้โห
มีครบทุกรสชาติเลยก็คืออยากจะบอกเด็กรุ่นใหม่ว่าลองมาฟังเพลงสุนทราภรณ์กันดู
อ่า
แล้วน้องๆจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่น้องๆควรจะรักษาเอาไว้ยังไง
อืม รายละเอียดความรู้สึกทั้งหมดต้องไปที่โรงละครเท่านั้นจึงจะได้รับรู้
แต่ดูแล้วเหมือนซีเรียสนะเหมือนละครซีเรียส
จริงๆมีอุ้ยมีตัว
ฮามาก
มี
ฮา
ครบ
ห้า
เยอะ
รส
ฮาค่ะ
สนุกสนาน
ครบรสครับ
สนุกสนานแน่นอน
ยิ่งตัวแม่ๆนะพ่อแม่ๆนะแต่ละคนนี่โอ้โหฮา
ครับ ยังมีที่พ่อพ่อแม่แม่ที่ยังไม่ได้มานะฮะคือ
เอ่ยนามท่านได้เลยครับ
มีพี่หนุ่มสันติสุขนะฮะแล้วก็มีพี่ผัดไทย
ครับ โอ้โห
พี่ปัง
อ่า
และพี่ท็อปดารณีนุชนะฮะก็
อ่า ชื่อก็เป็นประกันอยู่แล้วคือระดับนี้
ประกันอยู่แล้วว่าสนุกสนานแน่นอนคือออกมาปุ๊บต้องสนุกถึงแม้ว่าเป็นฉากทะเลาะนะฮะเป็นฉากทะเลาะกันว่าเราอยู่แต่ว่าก็น่ารักน่ารักน่ารักแน่นอนครับ
อ่า ก็จะแสดงตั้งแต่รอบแรกนะครับวันศุกร์ใช่ไหมเริ่มวันศุกร์ที่ 27
ค่ะ
ครับผม
มกราคมนี้นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่
ครับ
12 กุมภาพันธ์นะครับทั้งหมดจะแสดงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
เรื่อยๆศุกร์จะมีรอบทุ่มหนึ่ง
ครับ
ทุ่มครึ่งครับขออภัยวันเสาร์อาทิตย์จะมีรอบบ่าย2 โมงด้วย
ครับที่ไหน
นะครับซื้อบัตรได้ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
นะครับ
ซื้อเข้ามาได้เลย
แสดงที่
โรงละครเอ็มเธียเตอร์
เอ็ม
เธียเตอร์เพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
ค่ะ
นะก็โปรดติดตามกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณนักแสดงทุกท่านแล้วไปเจอกันที่โรงละครนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
จากเรื่องของหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์ The Musical นะครับ ก่อนจากก็มีข่าวฝากถึงโครงการรวมพลังสร้างสุขนะครับ เสาร์ที่จะถึงนี้จะเดินทางไปจัดงานที่ Alive Park Hall ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ไปติดตาม ชมงานกันได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ สอบถามดูรายละเอียดได้ที่ Facebook ของรายการเจาะใจครับ คืนนี้หมดเวลาแล้วครับพฤหัสหน้ากลับมาพบกันใหม่ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาไปใส่ อุ้ยเหลือโชว์อีกนะ โชว์หอน ไม่หอน
ไม่หอน โชว์อีกรอบนึงไปกี้มันเขายังไม่ได้อัด
ไม่ผมพูดผมไม่เอา
ตะกี้เขาไม่ได้อ่านยังไม่ได้อ่านสองสอง
ที่อะไรครับฮอลล์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง6โมงเย็นตอนเช้าจะไป cleaning จะไปทำความสะอาดกัน ตอนเช้าใช่ป่ะ ป่านนี้มันไม่สะอาดกันไปแล้วเหรอ จนป่านนี้เขายังไม่ทำความสะอาดกันอีกเหรอ เขารอเรา จริงเหรอ
โอ้ย
หอวังมีเหรอวะ
เท้าด้วยนี่หนูเอาเท้าออก
นี่ไงไม้เนาะ
โรงเรียนหอวังวิทยาหรือหอวัง ชื่อโรงเรียนหอวัง ไม่มีวิทยา
ไม่แล้วเขารู้เส้นทางที่จะวิ่ง
ตบมือนะคะ
แต่ว่าเขาจะวิ่งเส้นไหน
5 4 3 2
ก่อนจากกันนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์โครงการรวมพลังสร้างสุขครับ วันเสาร์ที่จะถึงนี้จะจัดขึ้นที่ Alive Park Hall ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง6โมงเย็นแต่ตอนเช้านะครับยินดีต้อนรับทุกคนร่วมกันไปร่วมแรงร่วมใจทำความสะอาดที่โรงเรียนหอวังจังหวัดปทุมธานีนะครับ สอบถามดูรายละเอียดได้ที่ Facebook ของรายการเจาะใจครับ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่พฤหัสหน้า สวัสดีครับ เอาอย่างนี้
เข้าตรงช่วงเช้าเลย
ช่วงเช้า
เออ
เอาจริงๆนะ
ช่วงเช้าค่ะ5 4 3 2
แต่ช่วงเช้านะครับเราจะร่วมกันไปทำความสะอาด อ่ะที
5 4 3 2
แต่ช่วงเช้านะครับเราจะร่วมกันไปทำความสะอาดที่โรงเรียนหอวังปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดดูได้ที่ Facebook ของรายการเจาะใจครับ คืนนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่พฤหัสหน้า สวัสดีครับ
6 โมงค่ะเห็นบอก6 โมงจะมีน้อง
พี่ขอมองมันที่เวที
ครับครับได้ครับ
ฮะ อะไรอ่ะ
มองที่กันนะ อ่ะยิ้มยิ้มขำๆเล็กน้อย ยิ้มยิ้มหน่อยนะคะให้ขับคนที่สี่ของพี่ซียิ้มหน่อย
โอ้คนที่สี่
กูทำอยู่ แฟนคลับคนที่หนึ่งของพี่ซี คนที่หนึ่งจำได้ใช่ไหม ครับ
เดี๋ยวร้องเพลง
เจออะไรอีก ขำหนึ่งรอบอะขำหนึ่งรอบนะ
ขำ อุ้ย
ได้ไหม ได้หนึ่งแล้ว ขำน้องก็ต้อง เจเวอร์จินมาก